ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ช่วงวันหยุดปีใหม่ก็ไม่มีอะไรมากครับเนี่ย ตัวนี้ เป็นเครื่องรับที่ DIY มาจาก ฮาร์ดดิสก์เก่านะครับเนี่ย ตัวฮาร์ดดิสก์เก่า เราต้องเอาบอร์ดเขาไว้นะครับ เพื่อเอาไว้ต่อสายไฟ จากคอมพิวเตอร์มาใช้นะฮะจะง่ายที่สุด มี power supply เก่าตัวแล้วก็ฮาร์ดดิสก์เก่าเงี้ยนะครับ DIY มันจะมีคลิปอยู่นะ ผมมีคลิป สอนทำมาอยู่นะครับ ลองย้อนกลับไปดู หลังๆ คือจะบอกว่ามันมีประโยชน์มากครับ ทำอยากให้เพื่อนๆได้ทำไว้ใช้กันมีประโยชน์มากนะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรเนี่ยพอทำเสร็จแล้ว แล้วก็ตัดกระดาษทรายเราจะเอาเลือกเอาเลยจะเอาเหยียดเอาหยาบขนาดไหน หรือใส่เป็นแผ่นผ้าตัดเป็นผ้ากลมๆใส่เป็นผ้าขัดพวกทองเหลืองอะไรได้หมดเลยนะประโยชน์เยอะมากนี้ วันนี้ผมเลยมานี่ ทำคลิปไอ้นี่ จากเครื่องขัดตัวนี้ใช้งานอะไรได้บ้างนี่วันนี้ผมมาขัดนี่เลย ช่วงปีใหม่เราหยุด ซ่อมงานหน่อยแล้วก็มานี่ครับ ปรับปรุงบูรณะพวก หัวแร้งหัวแร้งเก่าๆที่มันเสียแล้วนี่ครับ เห็นไหมนี่ เสียๆอย่าไปทิ้งครับเนี่ยเก็บไว้เลย มันมีอะไรมันเป็นประโยชน์ได้ครับนี่อย่างเนี่ยอย่างหัวมันเนี่ยนะ เราก็มาฝนครับเนี่ยฝน อันนี้อันเก่าผมก็ฝนแล้วนี่เห็นไหม ฝนแล้วก็เสียบให้ร้อนแล้วก็ตะกั่วเคลือบไว้เลยไม่ต้องใช้น้ำยานะเพราะมันจะเป็นทองเหลืองพวกนี้ คือปลายหัวแร้งที่ดีมันจะเป็นทองเหลืองนะครับ ทำไมผมต้องเจียเอา คือเมื่อก่อนผมประสบปัญหาก็อยากได้หัวเล็กกว่านี้หน่อยอยากได้หัวแบนอยากได้หัวตัดโอ้ไปซื้อก็ไม่มีซื้อหัวนึงก็ หลายตังค์อยู่อย่างน้อยก็มีแปดสิบบาทขึ้นต้องเป็นหัวทองเหลืองนะ ถ้าคุณไปซื้อมาถูกกว่าแปดสิบบาทนะ ไม่ต้องไปซื้อหรอกครับพวกนั้นมันไม่ใช่ทองเหลือง พอมันใช้ไปแล้วมันโอ้โหกว่าจะร้อนได้ผมเคยโดนมาทีนึงซื้อหัวยี่สิบห้าบาท เสียบยังให้ตายไงมันก็ไม่ค่อยจะร้อนนะครับนี่สู้มันต้องเป็นหัวทองเหลืองครับที่ของนี่นะเป็นหัวทองเหลือง หัวหนึ่งไม่ต่ำกว่าแปดสิบบาทเนี่ยผมเลยต้องเนี่ยพวกเนี้ย เห็นไหมผมจะเก็บไว้หมดอ่ะเพราะอะไรเราสามารถเอามาเจียได้ จากไอ้นี่เลย ถึงบอกไอ้เครื่องนี้มีประโยชน์มากเลยเนี่ย วันนี้ผมอยากจะได้หัวเล็กหัวแบนผมก็ เจียเนี่ยเจียจากเครื่องนี้เลยเจียเก็บไว้เลยทำมันหัวตัดหัวเล็กขนาดไหนล่ะเราอยากได้หัวเล็กขนาดไหนได้หมดเนี่ยแล้วก็ พวกเนี้ย เป็นหัวแร้งอีกประเภทหนึ่งเนี่ยมันเล็กเนี้ยมันมันหาซื้อยากครับพวกนี้แพงด้วย เนี่ยเราไม่ต้องไปทิ้งนี่อย่างเงี้ยแล้วก็เจียมันป้าแล้วก็เจียให้มันแหลมเลย นะเจียให้มันแหลม มีเวลาว่างมาในช่วงปีใหม่เนี่ยเราว่างแล้วเราก็ก็ไม่ถึงกับว่างนะแล้วก็มาบำรุงบูรณะอุปกรณ์ เครื่องเชื่อมของเราอะไรของเรานะครับให้กลับไปใช้งานได้เนี่ยอย่างเงี้ย ซื้อหัวหนึ่งแปดสิบบาทตีไปนะแต่ถ้าเราเก็บเก็บไว้เนี่ยเรามันเจียเนี่ยโอ้ยทุนไปเป็นปีครับอันนี้ โอเคก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ ง่ายๆคืออยากให้เพื่อน ทำไว้ใช้กันตัวนี้มันมีประโยชน์มาก นี่ผมใช้มาอยู่เรื่อยอะ นึกอยากจะขัดอะไรหรือ ใครที่เห็นไหมเป็นสว่านสว่านมือเล็กๆที่มีพวกใบตัด มีไอตัวหัวดอกสว่านเล็กๆอ่ะมันทื่อเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้ เจียเจียได้เลย เห็นไหมมันไม่คมมันก็เจอแม้กระทั่งนี่ ใบมีดคัตเตอร์เนี่ย ซื้อมาบางทีใช้แล้วก็หัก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 เนี่ยก็หมด ยิ่งใบใหญ่แพงนะผมผมไม่ถูกนะถ้าเราเป็นช่างเราจะรู้การลด cost เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับลดต้นทุน อันเนี้ยใช้ทื่อผมเจีย ผมไม่หัก เจียเอา เจียจนว่าคมมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะถึงหักทิ้งหนึ่ง มันใช้ได้นานมาก ใช้มันเกิดประโยชน์นะครับนี่โอเคก็ประมาณนี้คลิปนี้ ไม่มีอะไรมากก็คืออยากจะแนะนำให้เพื่อนลองเข้าไปดูในคลิป ตัวนี้มีมีสอนอยู่ แล้วทำไว้ใช้กัน ผมทำอีกแบบอีกแบบนึงจะเป็น เอ่อเป็นรถ อีกเครื่องหนึ่งมันตั้งคล้ายๆเป็นหินลูกหินเจียเลย อันนั้นเป็นรถ ทำจากรถบังคับที่มันเสียแล้วช่วงหลังมามอเตอร์มาแล้วก็ติดด้านข้างคล้ายๆลักษณะอย่างนี้ครับ ขัดได้เหมือนกัน ก็ แต่เนี้ยมอเตอร์มันจะแรงกว่านะครับมอเตอร์จากฮาร์ดดิสก์มันจะแรงกว่ารอบมันจัด ก็โอเคก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้สั้นๆครับไม่มีอะไร อยากแนะนำให้เพื่อนๆทำหินเจียเล็กๆไว้ใช้งานเพื่อประโยชน์แต่เห็นเห็นอย่างเงี้ยแต่ประโยชน์ใช้สอยเป็นเยอะครับ ถ้าเป็นใหญ่ๆโอ้เราจะซื้อหรือในที่ที่ตั้งนี้เราเนี่ยหยิบมาเสียบกับ power supply คอมเนี่ย นี่ ใช้งานได้แล้วเห็นไหม ไฟ สิบสอง โวลต์จบเลย หรือเราไม่มี power supply แล้วก็แปลงเป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์มาเสียบ ก็ได้แล้วครับโอเค ง่ายครับแต่ประโยชน์เหลือเฟือครับบอกตัวเองตัวนี้ประโยชน์เหลือเฟือ เดี๋ยวผมมีอีกหลายตัวฮาร์ดดิสก์เก่าผมก็จะมาทำ spare ไว้เผื่อที่มอเตอร์มันเสีย มอเตอร์เสียก็บางทีไม่ต้องทำแค่ย้ายมอเตอร์อีกเครื่องนั้นมาใส่นี่ก็ได้แล้วครับมันบล็อกเดียวกัน นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเจียให้ดู นี่ฮะ เจียไม่มีอะไรก็เหมือนเจียทั่วไปเนี่ยอย่างเงี้ยนะ สังเกตถ้าพวกนี้ถ้ามันเป็นทองเหลืองอ่ะมันจะไม่มีสะเก็ดไฟเห็นไหมถ้าเป็นเหล็กมันจะมีสะเก็ดไฟ เนี่ยพวกนี้มันจะเป็นทองเหลือง อันนี้ผสมเนี่ยเห็นไหมถ้าเจียมีไฟน้อยๆเนี่ยผสมผสมผสมเหล็ก เนี่ยก็เจียให้เขาแหลม เนี่ยก็เจียง่ายๆไม่ต้องไปกดแรงค่อยๆนะถ้าเรากดแรงบางทีมันหยุดมันหยุดแล้วก็ต้องเล่นใหม่ เนี่ย เนี่ยพอได้เงาๆอย่างนี้แล้วก็ไปเสียบให้มันร้อนแล้วก็ตะกั่วเคลือบเลย ก็เก็บไว้ใช้ได้นานเลยไม่ต้องกลัวดำ ตัวนี้มันเป็นทองเหลืองบริสุทธิ์ครับตัวแรงมันจะร้อนไว ครับประมาณนี้ครับอันนี้เดี๋ยวเราก็เจียเนี่ยอันนี้เจียแล้ว ใช้งานได้เลยหัวเนี่ยปลายเล็กแล้วเห็นไหมเอาเล็กขนาดไหนล่ะหรือจะเอาแบบรีบเป็นแท่งเส้นเข้าไปก็ได้แล้วก็ต้องเจียตรงนี้เข้าไป โอเค นะครับ นะครับเราก็เก็บไว้ใช้งานครับเนี่ยได้หลายหัวอยู่นะครับนี่ โอเค โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสั้นๆ แต่มีประโยชน์นะครับโอเคสวัสดีครับ